ยา แอร์เอ็กซ์ drop ยา แอร์เอ็กชนิดหยด ประกอบด้วยตัวยาสำคัญคือ ไซเมติโคน ใช้บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ เนื่องจากมีแก๊สในกระเพาะอาหารและลำไส้มากเกินไป ขนาดและวิธีการใช้ยา เด็กอายุต่ำกว่า 2 ปี รับประทานครั้งละ 0.3 มิลลิลิตร เด็กอายุมากกว่า 2 ปี รับประทานครั้งละ 0.6 มิลลิลิตร โดยรับประทานวันละ 4 ครั้ง หลังอาหารเช้า กลางวัน เย็น และก่อนนอน ขั้นตอนการใช้ยา เขย่าขวดก่อนใช้ยา ดูดยาให้ได้ปริมาตรตามต้องการโดยใช้หลอดหยดที่มีอยู่ในกล่อง โดยบีบจุกยางเพื่อไล่อากาศออก แล้วนำไปจุ่มในขวดยา ค่อยๆปล่อยจุกยาง เพื่อให้ยาเข้ามาในหลอดหยด หากดูดยามาเกิน สามารถบีบจุกยางเพื่อไล่ยาออกได้ หยดยาใส่ทางปากของเด็ก การเก็บรักษา เก็บในที่อุณหภูมิต่ำกว่า 30 องศาเซลเซียส และป้องกันแสง ขอบคุณที่รับชมค่ะ